189จบข้อ 175ใช่ไหมครับ
189 จบข้อไหนเนี่ย
175
ก็คือตรงวุตตังอ่ะ
เอาวุ
วุตังใช่ตรงวุตัง
จบ175วุตัง เยอะเลย175
ก็ไม่มีเขาก็กล่าวแค่ถึง ปาริสุทธิศีลสี่อยู่ตอนนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ก็นิทานหลายเรื่องหลายเรื่องอยู่นะ มีอะไรสงสัยไหม
เพราะว่ามีแต่คนหัวดีนะ
เก่งมากลูก
กล่าวอะไรไปง่ายกับการ กล่าวอะไรจะเปิดกล่าวไปใหญ่ กับการนอนดึกนอนแต่เช้าพอ
หนูต้องดูด้วยสามรอบแล้วลูกนะ เดี๋ยวปล่อยนะมันเจอกันสอง
ไม่ใช่หรอกครับ
Yes
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
อาจาริยังนามัสสามิ